ทีนี้นะวันนี้เราจะมาติวกันเตรียมสอบภาคปฏิบัติการนวดไทย นะซึ่งทุกคนที่จะไปสอบเนี่ยก็ต้องผ่านทฤษฎีมาก่อนแล้ว ทีนี้สอบปฏิบัติเนี่ยอาจารย์ก็จะแบ่งเป็น4ครั้ง มาฝึกให้พวกเราประมาณ4ครั้ง นะครับครั้งหนึ่งก็คือครั้งนี้วันเสาร์ที่22เนี่ย จะเรื่องของการนวดทั่วไปและราชสำนัก เพราะฉะนั้นกลุ่มอาการราชสำนักโทษทีเชลยศักดิ์หรือทั่วไปถูกไหม ซึ่งจะมีกลุ่มอาการในหนังสือนวดไทยเล่ม1 12กลุ่มโรคอาการ ซึ่งกลุ่มอาการเนี้ยเราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง อันที่หนึ่งก็คือ แนวการนวดหรือขั้นตอนการนวดถูกไหมครับ ซึ่งเราจะต้องเข้าใจว่าเราได้โรคไหนอาการไหนเราก็ต้องมี step โดยยึดหนังสือเป็นหลัก เพราะมันเป็น reference เป็นตัวอ้างอิง นะครับนอกจากเราเตรียมการเตรียมนะครับ นวด แก้อาการก็ได้นะ เชลยศักดิ์ตัวนี้ ซึ่งมีอยู่กี่อาการครับตอนนี้12เนาะ12นะครับ เราต้องเตรียมอะไรบ้าง นะครับ ขั้นตอนการนวดถูกไหม ของแต่ละ อาการ ซึ่งมี12อาการเนี่ยคุณต้องไปโน้ตย่อ แล้วไปสรุปจำให้แม่น นะอันนี้คือต้องเตรียม ทีนี้การที่เราจะเตรียมแค่อาการเนี่ยมันไม่พอ นะ สิ่งที่เราต้องเตรียมต่อไปก็คือการ ตรวจ โรค เกิดเขาถามว่า คนไข้เมื่อกี้เนี่ยอาการปวดท้องจุกเสียดถูกไหม จุกเสียด คุณจะตรวจอะไรเขาถึงจะรู้ว่าปวดท้องจุกเสียดที่จะนวดได้ไม่ได้ เพราะการปวดท้องจุกเสียดนี่มีหลายสาเหตุ คุณจะตรวจอะไร นะการตรวจในแต่ละโรค แต่ละอาการ นะเราต้องเตรียมไป นะตรวจอะไรด้วยวิธีไหน การดูคำเคาะฟังถูกไหมครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะลงลึกรายละเอียดไปแต่ละโรคอันนี้สรุปคร่าวๆก่อน อันนี้เป็นขั้นตอน แล้วเราต้องรู้อะไรบ้างครับแนวเส้น แนวเส้นและจุด ในแต่ละโรคก็ต้องมีแนวเส้นกับจุดใช่ไหม แนวเส้นอะไรจุดอะไร จำชื่อด้วยชื่อจุด จุดกำด้นจุดข้างกำด้นใต้ไหล่ขนจุดเหนือรักแร้ใช่ไหมจุดอะไรนะ จุดรากขวัญ คืออะไร จำได้ไหมรากขวัญคืออะไร
ใต้
อยู่ตรงไหนชี้ให้ดู นั่นเราชี้อะไรมันถูกไหมนะ มันไปชี้ตรงอกแล้วลูก นะ
เป็นรอยต่อ
รากขวัญต้องติดไหใต้ไหปลาร้าตรงนี้เลย ใช่ไหมอยู่ตรงใต้นี้เลย ใต้ไหปลาร้าแต่เยื้องมาทางไหล่ นะคะไม่ใช่ชี้ตรงที่อกเรา เห็นไหมก็ยังไม่รู้คือเรารู้แต่เราไม่รู้ตำแหน่งตรงไหน แนวเส้นและจุด นะเราต้องรู้ด้วย เพราะอาจจะถามได้การตรวจสิ่งที่สี่ที่เราจะต้องเตรียมก็คือ การแนะนำได้ไหมเวลาแต่ละโรคคุณต้องแนะนำไหม แนะนำการดูแลของเขาการแนะนำเนี่ย มันก็จะแยกไปในเรื่องของทั่วไป แนะนำไปตามอาการโรคถูกไหมตามอาการที่เขาเป็นว่าเราจะป้องกันให้เขาอย่างไร ยกคุณปวดแขนก็หลีกเลี่ยงการยกของหนักก่อนนะพักผ่อนการดูแลเรื่องอุปคบหรืออะไรก็ว่าไป แต่สิ่งที่อยากให้เพิ่มเติมก็คือเรื่องของการ บริหาร ร่างกายเฉพาะโรค หรือถ้าเราแผนไทยเราก็อาจจะเป็นฤาษี
ดัดตน
จ้า ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแต่ละโรคคุณต้อง เตรียมไป เพราะถ้าอาจารย์เป็นคนคุมสอบเนี่ยอาจารย์อยากจะรู้ว่าเอ้ยโรคเนี้ยคุณจะสอนของเขาบริหารอย่างไร ถูกไหมจะใช้ร่างฤาษีดัดตน หรือถ้าบริหารแบบทั่วไป ทางกายภาพทางอะไรก็ได้แต่ถ้ามีฤาษีดัดตนควรจะเอาไปใช้เช่นถ้าคนปวดขาปวดเข่า คุณจะใช้ท่าไหน
นั่งแบบ
เรียกว่าท่าอะไร
นั่งนวด
ไอ้ท่านั่งนวดขาเนี่ยมันชื่อท่าอะไร
แก้ปวดขา
แก้เข่าขัดแก้ก่อนใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่บอกท่านั่งนวดขานะคะ เพราะไอ้ท่า15ท่าที่เอามาย่อกันท่าอวดแหวนเพชรอย่าไปตอบ อันนั้นเป็นท่าที่เราเอามาพูดสื่อตอนที่ปฏิบัติ แต่ถ้าคุณไปดูคำจำกัดความของมันคือ มันต้องบอกไปเลยว่าท่าอะไรแก้สะโพกสลักเพชรใช่ไหม แก้แขนขาไหล่ขาแก้ปัตตะฆาตแก้อะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ไปบอกอวดแหวนเพชรเทพนม เนี่ยพวกเราเข้าใจผิดกันเวลาครูสอนครูก็มาบอกเทพนมโอเคมันคือเป็นท่าที่แบบมาตั้งให้รู้สึกจำง่ายแต่ในความเป็นจริงมันเป็นท่าฤาษีดัดตนที่เขาเอามาประยุกต์ถูกไหมครับ จาก127ท่ามาเหลือ15ท่า ที่สถาบันแพทย์แผนไทยเอามาให้เราเผยแพร่เราก็เลยติดปากอวดแหวนเพชร ท่านางแบบ <laughs> อะไรเงี้ยอย่าไปตอบอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจะเน้นนิดนึงว่าตอบตาม คัมภีร์ตำราของฤาษีนะ
เต้นโขเลยใช่ใช่ชี
ใช่ไหมระวังนะคะเดี๋ยวเราเผลอกัน อันนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเตรียมไป วันนี้เราก็จะได้ทั้ง ถ้าอาจารย์จะไปติวคุณทั้งหมดตั้งแต่พื้นฐานอาจารย์คงไม่ทันถูกไหมเพราะตามหลักแล้วคอร์สเนี้ยพวกเราต้องเรียนพื้นฐานมาแล้ว แต่พื้นฐานบางคนยังไม่แม่น เสร็จเลย แต่ไม่เป็นไรเพราะยังไม่สอบใช่ไหมยังไม่สอบก็เลยยังไม่ <laughs> เร่ง คนที่จะสอบนู่นนะมาจากระยองกับปทุมนู่น นะครับเพราะฉะนั้นแต่พวกเราก็ถือโอกาสเตรียมความพร้อมไปในตัว ทีนี้เราเดี๋ยวเราก็จะมาอาจารย์จะมาสาธิตแต่ละอาการ นะครับแต่อาการขั้นตอนแล้วก็จุดแนวนวดท่านวด ท่านวดก็ต้องสวยงาม เห็นไหมบางคนมันนวดองศาไม่ได้บิดเบี้ยวผิดไหม ไม่ได้นะ องศาที่เรากดต้องยังอยู่ในลักษณะสามเหลี่ยมระหว่างขาเรา คุณจะกดจุด เขามองเราทุกอย่าง นะการวางท่าการวางมือแนวการนวด นะอาจารย์เขามองหมดนะเขาให้คะแนนทั้งหมด นะฮะ แต่ที่สำคัญก็คือก็ต้องอย่าตื่นเต้นมากจิตใจมีสมาธิบางทีเราได้นะพอเราไปเห็นเพื่อนนะโอ้ยนั่นนั่นนั่นพูดได้เป็นฉากๆเลยแต่เวลาถึงเรา <laughs> มันหายไปไหนหมด ใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆเลย มันตื่นเต้นยิ่งไปรอนะโอ้โหไปนอนไปนั่งรอศิริราชกันโอ้กว่าจะได้สอบตื่นเต้นในพวก เราพอถึงเราเอาแล้วเพราะฉะนั้นก็พยายามสมาธินิดนึงแต่ถ้าเราฝึกบ่อยๆคล่องแล้วมันจะเกิดทักษะเอง มันจะไม่ลืม นะคือสิ่งนะแต่ละการเห็นไหมอาจารย์ลองสุ่มคุณจากฉลาดขึ้นมา
จบหมด
ก็ตกเกินหมดเลย แต่ไม่เป็นไรวันครั้งที่4อาจารย์ว่าพวกเราจะดีขึ้นเพราะได้ผ่านการทบทวนได้ติวแล้ว นะครับตอนนี้ยังสเปะสปะกันอยู่จับปูใส่กระด้งกันอยู่ก็ไม่เป็นไร นะ ใครที่ยังไม่เคยนวดพื้นฐานเส้นนี้เลย ตามหนังสือเล่มนี้เลย
ตามหนังสือยังไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยเลยค่ะ นิดนิดหน่อยหน่อยๆยังไม่ได้นั่นค่ะ
คือใช่เวลาเราทำงานมันประยุกต์ถูกไหมลูกหนูไปประยุกต์ไอ้นู่นไอ้นี่นี่ใช่
ใช่มันนวดมันนวด
ให้มาตามหนังสือไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคย
ใช่ไหม
ค่ะตามหนังสือนี่มันกลับฝั่งหมดเลย
กลับฟัง
เวลาทำจริงมัน
ก็นี่แหละคือปัญหา
คิดหนึ่ง
เวลาเราทำงานเราทำได้นะฉันก็รักษาคนได้ฉันก็ทำได้ดีแต่เวลาฉันสอบทำไมมันตก คนที่สอบเคยที่คนที่เรียนราชสำนักเมื่อตอนครั้งแรกเลยสอบปี53คนที่เป็นลูกหม้อราชสำนักเลยนะแล้วไปเลือกสอบราชสำนักตกครับ ขนาดเรียนราชสำนักมาอย่างเจ๋งเลยนะตกเพราะอะไรผิดนิดเดียวมันตัดเลยตอนนั้นเขาให้เลือกให้เราจะนวด ราชสำนักหรือเชลยศักดิ์ นะปีแรกของอาจารย์สอบปี53รุ่นแรกเลยเนี่ยอาจารย์ก็ต้องไปเรียนนะอาจารย์ก็ต้องลงแล้วก็สอบเพราะตอนนั้นยังไม่มี นวดไทยเริ่มสอบปี53รับมอบตัว10ปี50นะครับเมื่อก่อนมันมีแค่3 53เนี่ยตอนนั้นอาจารย์ยังเป็นหมอกระดาษอยู่ ตอนสอบภาคปฏิบัติให้เขียน หมดเลยมี5ข้อใหญ่แล้วก็ให้เขียนบรรยาย นะพอครั้งที่2ก็ยังสอบอย่างนี้อยู่พอครั้งที่3ปี54 55นี่เริ่มให้ปฏิบัติแล้ว54 55นี่ก็เริ่มจับฉลากแล้ว จับฉลากอาการ พอ56 5 57 57 57 58นี่เข้าศรีราชแล้ว นะ ก็เริ่มยากขึ้น ให้เวลาและข้อละ5นาที งั้นถ้าเรา ได้ข้อละ5นาทีคิดดูดิ เร็วไหม เร็วมากเพราะฉะนั้นต้องเร็วเราต้องแม่นปั๊บเลย
อาจารย์คะอย่างบางอาการในหนังสือเขาจะไม่ได้บอกว่านวดกี่รอบอะให้เราประเมินตามอาการ
คือเราก็บอกว่าแนวนวดไปถ้าอาจารย์ไม่ถามก็ไม่เป็นไรก็อาจจะเร็วอย่างเงี้ยมันจะให้รู้ว่าเอ้ยคุณขั้นตอนคุณถูกนะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้เราต้องดูความเป็นจริงคนไข้ ว่าคนไข้มีความอย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างเมื่อกี้น่ะนวดหลังกี่รอบอ่ะคุณก็ดูความตึงรั้งของเขาสิครับ ใช่ไหมคุณอาจจะ3รอบ5รอบก็ได้ นะแต่รอบเดียวคงไม่มีหรอก เพราะอะไรรอบเดียวคือการฝึกปฏิบัติการเอาไปสอบคือให้รู้ว่าแนวแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่ถูกไหมเส้นคนไข้มันตึงจะแข็งที่3รอบ5รอบหรืออาจจะต้องมีวิธีการอื่นก็ว่าไป
30-40 นาที
ใช่ ว่าไงเป็นไข้เหรอ โอเคงั้นเตรียมความพร้อมก่อนเดี๋ยวอาจารย์จะมาติวนะอ่านหนังสือก่อนเดี๋ยวดูครับ